สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 19 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ2กับ5 4กับ7 20 24 25 27 28 29 50 51 52 53 57 58 ถ้า 4 ก็ 40 41 42 45 47 เนาะ 70 71 73 75 7 77 79 เนาะ 825 742 827 471 จับคู่ก็ได้นะ 2552 2442 5775 ถ้าจับเลขคู่ก็ 240 242 246 248 นะคะ 570 571 573 579 เนาะเลขคี่นะ ต่อไปอังกฤษ 0 กับ 3 9 กับ 1 0 0 01 02 03 06 0 08 09 นะ 30 31 33 35 36 37 39 นะ 1 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 9 0 9 1 9 3 9 5 9 7 9 9 นะ อันนี้มีเบิ้ลในตัวเด้อนี่ แนวทางนี้ 0 3 3 1 9 3 0 0 4 3 3 9 นะ เบิ้ลทุกตัวเด้อ 0 0 1 1 3 3 9 9 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนี 1 กับ 4 3 กับ 5 1 0 1 3 1 1 4 1 5 1 8 1 9 4 0 4 1 4 3 4 5 4 7 4 8 4 9 นะ 3 1 4 3 5 4 1 3 5 1 4 0 4 5 0 เนาะ 4 5 0 4 5 1 4 5 2 เยอรมันกับรัสเซียเด้อเลขมา 4 กับ 5 เหมือนกันนะคะ สำหรับอังกฤษ 1 กับ 3 มาเหมือนกันเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะที่เราติ๊กๆไว้ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ